เขมรชะตาขาดครับเพราะทูต IOT ตอกฝาโลงพร้อมกับชี้ว่าไทยเรานั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้อย่างถูกต้องซึ่งยังรวมถึงเขมรมีการอ้างออกมาครับว่าได้ยินเสียงปืน M16 นั้น8นัดใกล้กับจังหวัดบันเตยเมืองเจยและมาปิดท้ายอีกเรื่องราวนึงครับวิกฤตล่าสุดตอนนี้มีการรณรงค์กันอย่างหนักห้ามใช้สินค้าไทยแต่ว่ายังทะลักเข้าเขมรอย่างต่อเนื่องโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2กันก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีภาพของทหารเขมรที่ลงเอาไว้เกี่ยวกับการขึงตาข่ายป้องกันโดรนแล้วบวกกับในช่วงเวลาทุ่มกว่าๆของวันที่4ตุลาคมครับที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์บริเวณใกล้กับปราสาทตาควายก็มีการตรวจพบแสงส่องประกายจากโดรนของเขมรที่บอกว่าเยอะมากกับเมื่อคืนนี้สำหรับโดรนเขมรที่ล้ำมาซึ่งเราก็ยังหาวิธีการจัดการไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ตัดสัญญาณโดรนแล้วก็ตามมันก็เหมือนกับว่าประสิทธิภาพนั้นอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วบวกกับยังมีไม่มากพอครับพื้นที่แนวชายแดนเองก็ทอดยาวถึง 300-400 กิโลเลยซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าพีคที่สุดและตอกหน้าเขมรไปเลยทันทีกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนหรือว่า IOT ก็ได้มีการลงพื้นที่ช่องสายตากูจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็มีทูต3ประเทศครับมีบรูไนมาเลเซียและสิงคโปร์จำนวน4นายเดินทางลงพื้นที่ชายแดนไทยของเราครับในจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงมีการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังสุรนารีเป็นวันที่2ติดต่อกันโดยเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ช่องบกไปแล้ววันนี้ก็มาลงพื้นที่สุรินทร์กับบุรีรัมย์บ้างซึ่งระหว่างการลงพื้นที่ครับคณะผู้สังเกตการอาเซียนเองก็ได้พบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการก่อสร้างรั้วสังกะสีล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราประมาณ125 เมตรบริเวณหลักเขตแดน24ถึง26นะครับใกล้กับหลักหมุด25ซึ่งก็ถือว่าเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจ MOU หรือว่าข้อตกลงหยุดยิงยังไม่พอแค่นี้นะครับยังมีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องนี้เนี่ยคณะผู้สังเกตการอาเซียนก็รับรู้และก็เห็นแบบเต็มสองตากันแล้วซึ่งทางพลจัตวาซัมซุนริซันที่เป็นหัวหน้าทูตสังเกตการรอบนี้ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นจะถูกนำรายงานต่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเองและหลังจากนั้นจะส่งต่อไปยังผู้บัญชาการทหารสูงสุดในประเทศไทยและก็กัมพูชาเพื่อเสนอแนะแนวทางปฏิบัติให้ทุกฝ่ายรักษาความมั่นคงและก็ยึดตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยคณะ IoT ครับก็ยังเน้นย้ำว่าคุณภาพของการลงพื้นที่มีความสำคัญมากกว่าความถี่ในการลงพื้นที่อันนี้เหมือนตอกหน้าเขมรเลยครับที่ลงพื้นที่แบบทีๆแต่ว่าไม่ได้มีความสำคัญมากเท่าไหร่แต่ว่าไทยเราเนี่ยพอมาแล้วมันเป็นเรื่องที่ตรงประเด็นเลยนะครับแล้วคณะทูต IoT เองก็ยังชื่นชมทหารไทยเราว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพไม่ให้ข้อมูลเท็จไม่มีการเสริมกำลังหรือว่าใช้อาวุธเพิ่มเติมซึ่งเป็นไปตามกฎการปะทะและก็มาตรฐานการเป็นทหารอาชีพก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทูตอาเซียนก็เริ่มตาสว่างแล้วนะครับงานนี้เขมรอาจจะโดนอีกก็ได้แต่ผมก็ยังคิดว่าเขมรเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องทูตมากเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมากี่ทูตก็ตามเถอะแต่ว่าฮุนเซนไม่ยอมก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับอย่างโดรนเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับเรามีทั้งภาพทั้งคลิปหรือแม้แต่ IoT เนี่ยเขาก็ยังพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้ก่อสร้างรั้วสังกะสีล้ำเข้ามาในเขตชายแดนไทยของเรา 125 เมตรก็100 เมตรไปแล้วซึ่งเราก็ต้องพยายามผลักดันออกไปนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามและก็ตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเขมรจะยอมทุกอย่างไหมแต่ผมเองก็ยังคิดว่ายังคงจะไม่ยอมง่ายๆนะครับยังคงจะดึงเวลาไปแบบนี้ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าใกล้จะถึง deadline กันแล้วกับวันที่ 7 และก็วันที่ 10 ตุลาคมแต่ว่าล่าสุดหลังจากที่กองกำลังสุรนารีของไทยเราครับได้ยื่นหนังสือปฏิเสธเขมรไปว่าถ้าเกิดไม่มีการส่งแผนอพยพมาเราก็จะไม่มีการประชุมและก็จะเลิกคุย RBC ทันทีซึ่งรอบนี้เขมรมีการตอบรับกลับมาแล้วนะครับบอกว่าถ้าเกิดไทยไม่ยอมรับไทยไม่ยอมคุยเขมรก็จะไม่ยอมออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันโดยเขมรเองก็มีการท้าทายออกมาครับว่านี่คือแผ่นดินของกัมพูชาเกิดที่นี่และก็จะปกป้องแผ่นดินซึ่งก็จะไม่มีวันจากที่นี่ไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นวันที่ 7 หรือว่าวันที่ 10 ตุลาคมก็จะไม่ย้ายหนีไปไหนทั้งนั้นถ้าเกิดฝ่ายไทยกล้าลงมือเราก็กล้าที่จะตอบโต้ซึ่งก็จะยืนหยัดขัดขวางและก็จะแสดงให้เวทีโลกเห็นว่าเขมรปกป้องบ้านเกิดอย่างไรอันนี้เป็นข้อความที่เขมรเริ่มมีการแชร์ต่อกันออกมานะครับว่าจะไม่มีการย้ายออกไม่ว่าจะเป็นวันที่ 10 หรือวันที่ 7 ก็จะขัดขวางและก็จะตอบโต้ถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าลงมือแล้วแค่นี้ก็ยังไม่พอครับเขมรยังมีการกุเรื่องมีการปล่อย fake news ซึ่งเป็นรายงานที่เหมือนจะทำให้เวทีโลกนั้นสนใจเพราะล่าสุดมีการปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมครับเวลา 4:40 น.เขมรอ้างว่าได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยเราจำนวน 8 นัดซึ่งก็คาดว่าเป็นปืน M16 เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งไทยบริเวณจุดตรงข้ามกับจุดตรวจหมายเลข 26 ซึ่งอยู่ใกล้กับจังหวัดบันเตยเมืองเจยประเทศกัมพูชาอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรอ้างมานะครับผมเชื่อว่ามันยังไงก็ไม่มีหรอกเสียงปืนแต่เหมือนเขาจะมีการอ้างเพื่อปลุกระดมมวลชนเพื่อส่งเสียงต่อเวทีโลกนะครับเราจะไปยิงใครล่ะเพราะว่าเขมรไม่ได้มีชาวบ้านในพื้นที่มากเท่าไหร่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถามว่าเขมรยังมีการระดมมวลชนไหมก็ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้เยอะเกินที่เราจะรับได้ก็เป็นมากินข้าวฟรีมานั่งพูดคุยกันแค่นั้นเลยไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยคุกคามต่อไทยเรานะครับก็ยังคงทยอยกันมาเรื่อยๆวันนี้เยอะบ้างวันนี้น้อยบ้างก็จะเป็นแบบนี้สำหรับเขมรถ้าเกิดว่าไม่ได้มีม็อบจัดตั้งขึ้นมาแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่เหมือนเขมรจะช้ำใจอย่างหนักอุตส่าห์รณรงค์ครับแบนสินค้าไทยเราแต่วิกฤตก็คือวิกฤตล่าสุดนั้นอุ้มตะกร้าวิ่งหาสินค้าไทยเราอย่างล้นหลามซึ่งหนึ่งกับมีการโพสต์ออกมาครับบอกว่าทหารแนวหน้าเนี่ยอดทนต่อทุกสภาพอากาศทั้งร้อนทั้งลมทั้งฝนในป่าภูเขาแล้วประชาชนธรรมดาของเขมรเองแค่เลิกใช้สินค้าไทยตรงๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ยังไม่กล้าเลิกใช้จริงๆแล้วยังบอกต่อนะครับบอกว่าหากปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองทีละนิดก็สามารถทำได้เพราะการทำซ้ำๆทุกวันเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายติดนิสัยสินค้าไทยก็เหมือนกันเมื่อเราฝึกเลิกใช้เป็นนิสัยแล้วนานวันเข้าก็เบื่อไปเองก่อนซื้อใช้เนี่ยให้ลองคิดถึง F16 ที่ทิ้งระเบิดใส่ทหารของเรา เราจะอุดหนุนสินค้าไทยเพื่อให้เศรษฐกิจของพวกเขาเติบโตไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวเขมรครับเริ่มมีการรณรงค์มากขึ้นหลังจากมีข่าวล่าสุดเลยนะครับว่าแม่ค้าพ่อค้าคนกลางของเขมรนั้นมีการนำเข้าไก่จากไทยนำเข้าอาหารจากไทยเราเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีการรณรงค์ขึ้นมาอีกพอสินค้าไทยเรานำเข้าปั๊บหมดทุกอย่างหอบตะกร้าเนี่ยโกลาหลซื้อสินค้าไทยเราเลยหลายคอมเมนต์นะครับก็มีการบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนกลางพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีหัวใจเป็นชาวเขมรเลยและก็อย่าคาดหวังอะไรกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพหรือยังมีคอมเมนต์นะครับบอกว่าไทยบุกรุกที่ดินของเราแล้วก็ดูถูกเราทำไมต้องสนับสนุนความสำเร็จของพวกเขาเห็นใจทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินคิดถึงสุขภาพชาวเขมรบ้างไหมอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่เหมือนอดไม่ไหวทนไม่ได้ครับสินค้าไทยยังไงก็มีอิทธิพลมากกว่า 70% ของเขมรเลยซึ่งจะเลิกใช้เนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีอย่างต่ำ10 ปีถ้าเกิดจะเลิกจริงๆแต่ผมเชื่อว่าเขมรเลิกไม่ได้อย่างแน่นอนแล้วประกอบกับยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาล่าสุดเหมือนกันครับที่รวบ6แรงงานเขมรอีกแล้วก็มีการสารภาพออกมาเหมือนเดิมว่าบ้านเกิดไม่มีงานทำลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาทำงานในประเทศไทยเราซึ่งก็เป็นวันที่4 ตุลาคมเลยกองกำลังบุรพานั้นได้ดักจับชาวเขมรเดินเท้าออกมาจากชายป่าพอเข้าตรวจสอบก็พบว่าเป็นจำนวน6คนครับชาย3หญิง3ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าทั้งหมดนั้นไม่มีเอกสารการเดินทางเลยจากการสอบถามเบื้องต้นให้การเหมือนกันเลยนะครับว่าได้ว่าจ้างชาวเขมรเนี่ยในราคา 7,000 บาทเพื่อนำทางให้พวกเขาเข้ามายังประเทศไทยแล้วก็จะมีรถยนต์มารับต่อไปโดยไม่ทราบว่าเป็นรถชนิดใดเพื่อที่จะไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพมหานครซึ่งเราก็จับและส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปมาอีกแล้วนะครับสำหรับเขมรมาต่อเนื่องทุกวันทุกวันจริงๆรายงานมา 3-4 วันเนี่ยเขมรก็หอบกระเป๋าหอบแบบโอ้โหมากันเยอะนะครับเมื่อวานนี้ยิ่งเยอะ 40-50 คนเลยซึ่งยังไงก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้สถานการณ์ของฮุนเซนก็เริ่มวิกฤตอย่างหนักเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับมีการประท้วงหรือแม้แต่อาหารการกินเนี่ยเริ่มที่จะไม่พอกันแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีการยอมนะกับพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งเรื่องนี้แหละครับที่เป็นเรื่องสำคัญและเราก็ต้องติดตามกันต่อ